ดูแลฟาร์มเหรียญเท่าไรแล้ว ไหนเซิร์ฟกูหายไปไหน อย่ารู้ คุณคนดูแล้วนะครับ คุณกำลังเจอประสบปัญหาแบบเดียวผมใช่หรือไม่วันนี้ผมมีทางออก ขั้นตอนแรกเลยคือให้คุณพิมพ์ Windows R นะครับ โดยที่เป็นหน้าต่างในคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็บวกกับ R พร้อมกัน หลังจากนั้นก็พิมพ์ regedit นะครับ regedit นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่2นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่าซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็กดไปที่โฟลเดอร์ซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ หาคำว่า Netmarble นะครับ แล้วก็กดไปที่ Search Crossword นะครับ เมื่อกด Search Crossword นะครับ ให้มองไว้ที่ด้านขวาครับผมแล้วก็เลื่อนลงมา หาคำนี้นะครับ มันจะเขียนว่า NAE นะครับ ก็คือเซิร์ฟอเมริกานั่นเอง ถ้าเราเปลี่ยนเป็น ASE ครับ เซิร์ฟเอเชียที่เราก็เล่นอยู่นะครับผม กดเข้าไปเปลี่ยนเป็น ASE กดโอเค ตกลง ปิด จบ แยกย้าย แล้วเราก็ลองเข้ามาเล่นเกมดูนะครับ เราฟาร์มเหรียญ territe แล้วสินะแฮชแท็กวัยรุ่นสร้างตัวไอ้น้อง <laughs> ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายเนาะ
おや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 。
このディアボロだ！
Come along with me, and the butterflies and bees. We can wander through the forest.